สวัสดีครับ ผมนายจิรทีป น้อยเคลือบ รหัส หกแปดสามศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สองสี่หนึ่ง และนายวชิระ รหัส หกแปดสามศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่ กำหนด Input X ศูนย์คือ Start X หนึ่งคือ Stop Output Y ศูนย์ Y หนึ่ง Y สอง Y สาม Y สี่ Y ห้า Y หก Y เจ็ด เงื่อนไขการออกแบบ ป้อนค่าเวลาของไทเมอร์ตัวที่หนึ่ง D ศูนย์เป็น ศูนย์จุดห้า วิ สอง ป้อนค่าเวลาของไทม์เอาท์ตัวที่สอง D หนึ่ง เป็นเวลา ศูนย์จุดห้า วินาที สาม กด Start เพื่อให้ไฟวิ่งเริ่มทำงาน สี่ กด Stop เพื่อให้ไฟวิ่งหยุดทำงาน ขอบคุณครับ